ครับสำหรับ ใน โมดูลที่ 1 ที่เราเรียนกันแล้ว เราใส่ข้อมูล Information เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มมาใส่ข้อมูลที่เป็น e-catalog นะครับ โดยที่โมดูล2เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นระบบการจัดการตัวสินค้าหรือ e-catalog นะครับ ซึ่งในหมวดที่2เนี่ยก็จะมีหมวดย่อยอีกเช่นเดิมนะฮะ ดูจากด้านล่างเนี่ยเราจะเป็นบริหารจัดการสินค้านะครับ 2.1 เป็นการ สร้าง e-catalog หรือว่าสร้างสินค้าใหม่ ในศัพท์ของระบบ supply chain เราจะใช้คำว่า e-catalog นะครับ ก็คือสินค้านั่นเอง ถ้าพูดถึงสินค้าคือ e-catalog นะครับ แต่ก่อนจะสร้าง e-catalog ได้ 2.1 ได้ ท่านจะต้องมาสร้าง 2.2 ก่อน คือกลุ่มก่อน เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีกลุ่มให้สินค้าอยู่เนี่ย สินค้าก็จะไม่รู้ไปอยู่ในกลุ่มไหน ก็จะกระจัดกระจายกันไปนะครับ ในขณะที่ 2.3 เนี่ย ท่านสามารถใส่ Product Gallery ได้หรือว่าคลังภาพของสินค้าแต่ละตัวได้ นะครับ ซึ่งในส่วนของ 2.4 ท่านสามารถเข้าไปดูสินค้า หรือว่า e-catalog แต่ละตัวที่เป็น Top View ถ้ากดเข้าไปมันจะมีสถิติบอกเลยว่าตัวไหนถูกดูเยอะ นะครับ มันจะจัดลำดับขึ้นมาเลยนะครับ โดยในบทนี้นะฮะผมจะเริ่มต้นตั้งแต่ 2.2 ก่อนนะครับ สร้างกลุ่มนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดไปที่สร้างกลุ่มนะครับ 2.2 เหมือนกันนะครับ แท็บขึ้นมา2แท็บเหมือนเดิมนะฮะ แท็บเขียวคือเพิ่มหมวดนะฮะข้างนอกบอกกลุ่มข้างในบอกหมวด ก็ได้เหมือนกันหมวดหมู่สินค้าหรือกลุ่มก็ได้นะฮะ ขั้นที่2คือแก้ไขและลบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคือให้ท่านเข้ามาที่เขียว นะครับ ท่านก็จะสร้างไปนะครับซึ่งในเขียวเนี่ย ขั้นตอนที่1เพิ่มหมวดหมู่สินค้า ง่ายๆครับก็เข้ามาเลือกกลุ่มก่อน เลือกกลุ่มหลัก สินค้าท่านยกตัวอย่างเช่น ซาลาเปาสมมุติซาลาเปานะครับ ผมก็จะเข้ามาเลือกกลุ่มที่เกี่ยวกับซาลาเปาซึ่งข้างล่างสุดก็จะเป็นอาหารและเครื่องดื่มนะฮะ โอเค จากนั้นเนี่ยหมวด local คือไทยนั่นเองก็ซาลาเปาเลย นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยเป็นซาลาเปาเป็นภาษาไทยนะฮะ นะฮะหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษไปเลย นะครับSA ซาลาเปาไปเลยก็ได้นะฮะ SALAPOL สมมตินะครับใส่ไปก่อนซาลาเปานะฮะจริงๆก็พิมพ์ไทยไปได้นะฮะอังกฤษก็เหมือนกันก็ Copy มาวางก็ได้นะฮะ Copy เข้ามาง่ายๆเราก็ทำให้มันมีกลุ่มก่อนแต่อย่าลืมนะฮะจะเป็น local ไทยแล้วก็อังกฤษนะครับ แค่นี้พอนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นว่าด้วยเรื่องของตัว VIP นะครับหรือว่าตัวเว็บที่เราจดโดเมนชนิดพิเศษเพราะฉะนั้นในเริ่มต้นเนี่ยให้เราเลือกกลุ่มเลือกสินค้าที่เป็น local เลือกหมวดสินค้าที่เป็นอังกฤษแล้วก็กด save นะครับท่านก็จะได้หมวดสินค้าที่มีนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ท่านก็จะต้องทำแบบนี้ซ้ำๆไปจนได้หมวดนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเข้ามาดูที่ขั้นตอนที่2ผมจะแก้ไขนะฮะ กดแก้ไขผมสามารถที่จะมีกลุ่มสินค้าต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะกดแก้ไขหมวดหมู่นะครับท่านก็เพียงสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเนี่ยคำว่าBMX ตัวเนี้ยนะฮะผมไม่มีตัวซอโซ่กลันผมก็กดแก้ไขเลย นะครับผมพิมพ์ผิดนะฮะ ก็มันระบบก็จะโชว์เห็นไหมฮะ BMX อ๋อมันอยู่ในยานยนต์ก็ลบไป BMX นะฮะ กดลบไปโอเคละผมก็กดเซฟเข้าไป แก้ไขหมวดหมู่นะครับนี่คือส่วนของ 2.2 นะครับ ซึ่งใน 2.2 เนี่ยท่านก็จะต้องสร้างสินค้าสร้างกลุ่มให้ชนนะฮะให้ชนกับตรงนี้นะครับ กลับมานะครับหลังจากที่เราได้หมวดหมู่แล้วนะครับ 2.1 2.1 เป็นการ สร้าง e-catalog ซึ่งเป็น ระบบหลักของในไซต์เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแท็บมันก็จะมีแท็บอะไรบ้าง สีฟ้าข้อมูลทั้งหมดโชว์ทั้งหมด ขั้นที่ 1 อย่างที่เรียนเพิ่มขั้นตอนขั้นที่ 2 ลบและแก้ไข ขั้นที่ 3 สร้างลบแกลเลอรี่ต่างๆนะฮะอันนี้ผมเข้ามาที่ขั้นที่ 1 แล้วกัน นะครับเราต้องสร้างหมวดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาหมวดเราสร้างแล้วนะฮะอันนี้เป็นสร้างตัว e-catalog แล้วนะครับ e-catalog เหมือนกัน ชื่อสินค้าบริการ local นะครับตรงนี้เนี่ยท่านก็ป้อนเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองผมจะลองเอาตัวอย่างเก่ามาให้ดูนะครับท่านก็ขึ้นไปข้างบนก่อน แล้วก็ไปเลือกแก้ไขนะฮะ เลือกแก้ไขขั้นที่3เนี่ย โอเคเอานี้ก็ได้เอาหลุดเอาสักอันหนึ่งแก้ไขก็มากดแก้ไขตรงนี้ ผมจะ ใช้แทนเป็น 2.1 ไปนะครับเพราะว่า 2.1 เนี่ยสมมติว่า 2.1 ละ เราก็แก้ไขนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นรายการสินค้าเห็นไหมฮะ เป็นชื่อสินค้ายี่ห้อ นี่คือชื่อนี่ชื่อยี่ห้อสมมติว่าNexus คืออะไร Nexus คืออุปกรณ์มือถือแล้วกันนะฮะข้างบนเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์มือถือนะฮะ Nexus ก็ Copy มาวางข้างล่างเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ Nexus Computer ก็ได้นะฮะ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ นะครับคอมพิวเตอร์ นะครับ Nexus ก็ได้นะครับแล้วก็คีย์เข้าไปชื่อเพราะฉะนั้นชื่อตัวนี้สำคัญนะครับ สำคัญชื่อ พยายามใส่ชื่อไทยวงเล็บอังกฤษอังกฤษวงเล็บไทยก็ได้นะครับให้ชื่อมันนั้นได้เลยนะฮะเพราะนั้นเอาเป็นไม่เป็นไรเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะฮะ
อันนี้สร้างกลุ่มได้เลยครับ มันมีแค่สองอัน
เปลี่ยนเป็นไทยก็ได้อังกฤษก็ได้เอาเป็นไทยนะครับเอาคอมพิวเตอร์
ใครเขาก็ไปสร้างที่ไหน
นะครับคอมพิวเตอร์มือถือแล้วกันเอาคอมพิวเตอร์มือถือ
โชว์แค่หันนะ
นะครับ
ตัวเดียว
โอเคก็ยี่ห้อ Nexus นะครับ โอเคจากนั้นสินค้าเป็นสินค้าใหม่หรือเปล่าหรือเป็นสินค้าแนะนำให้เลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะครับอันเอาของมาแนะนำก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นจากนั้นต่อมานะครับ หมวดหมู่ standard เราข้ามไปก่อนเรามาเลือกที่หมวดหมู่ที่เราสร้างนะฮะ ก็กดหมวดหมู่ที่สร้างนะครับเพราะหมวดหมู่เราคือคอมพิวเตอร์ IT ที่เราสร้างเอาไว้นะครับแล้วก็อยู่ในหมวดของตัว HP นี่ก็ได้นะฮะ ก็นะฮะ HP ได้เลยนะฮะ สินค้าตัวนี้มันอยู่ในกลุ่มช่วยน้ำท่วมหรือเปล่า ถ้าอยู่นะครับท่านสามารถคลิกเข้าไปนะฮะ มันจะมีหมวดของช่วยน้ำท่วมเผอิญ บล็อกเนี้ยจะเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ช่วยน้ำท่วม .com สินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ช่วยน้ำท่วมไหม ช่วยคนที่ประสบภัยไหมถ้าใช่ท่านเลือกมันจะไปอัตโนมัติเลย นะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ช่วยก็ท่านก็ไม่ต้องเลือกนะครับท่านเป็น OTOP ไหม ถ้า OTOP ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มอาหารกลุ่มเครื่องดื่มกลุ่มผ้าของใช้ต่างๆก็เลือกมันจะแสดงที่เว็บ Thailand Mall นะครับในเครือข่ายในเชนเราจะค่อนข้างเยอะนะฮะคะแนน OTOP ท่านได้กี่ดาวนะฮะสมมติว่า4ดาวก็เลือกไป4ดาวแล้วติ๊กไปเลยมันก็จะขึ้นมาโชว์นะครับในสินค้าแต่ละตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อมานะฮะ ในหมวดหมู่นะฮะก็ถ้าเกิดว่าเป็นซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะขึ้นซอฟต์แวร์มานะครับอันนี้ผมขออนุญาตกลับไปเปลี่ยนไม่เอาซอฟต์แวร์แล้วเพราะว่าซอฟต์แวร์มันจะขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับขึ้นไปข้างบน นะฮะ ขึ้นมาแก้ใหม่เปลี่ยนข้างบนหมวดนะฮะคอมพิวเตอร์ H คอมพิวเตอร์ไม่เอาละผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเอาเป็นเครื่องจักรและอุปกรณ์แล้วกันนะฮะ เครื่องจักรและอุปกรณ์ นะครับแล้วก็เอาผมเลือกไปสักอันหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้คือหมวดที่เราสร้างไปนะครับพอลงมาข้างล่างมันก็จะไม่โชว์แล้วคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นะครับ รุ่นอะไรรุ่นนี้คือรุ่นอะไรจำได้ว่าเป็น Nexus 7 ใช่ไหม นะครับก็เป็น Nexus 7 นะฮะ โอเคพวกราคานี้ยังไม่ต้องใส่นะครับเพราะราคาเดี๋ยวเราจะไปใส่ใน Inventory นะครับจากนั้นเนี่ยสินค้าเป็นประเภทอะไร Finish Good คือสินค้าสำเร็จรูปนะครับเป็น raw material หรือเปล่า หรือว่าวัตถุดิบนะครับหรือเป็นเครื่องมือหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นบริการนะครับก็จะมีให้เลือกอันนี้เป็นเครื่องมือแล้วผมติ๊กที่เครื่องมือ นะครับติ๊กที่เครื่องมือเป็นเครื่องมือนะฮะ ข้อมูลสินค้าโดยย่อท่านก็ใส่ไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำการ search ข้อมูล ตัวสินค้าตัวนี้นะครับข้อมูลสินค้าโดยย่อเนี่ยมันจะเอาไปโชว์ตอน search ทำให้ความน่าสนใจเกิดขึ้นนะครับรูปขนาดย่อ ท่านจะต้องใส่เป็นรูปเล็กนะฮะรูปเล็กในรูปขนาดย่อนะครับแล้วก็รูปที่หนึ่งคือเพราะฉะนั้นระบบต่อมาเนี่ยมันจะมีใส่รูปใหญ่ข้างใน ในรูปใหญ่จะมีคำอธิบายด้านล่างนะครับ ก็จะมีท่านก็ใส่คำอธิบายได้เหมือนเดิมนะครับในระบบนี้นะครับเราจะมีรูปที่1คำอธิบาย1รูป2คำอธิบาย2นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีรูปหรือ2รูปก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ ใส่ให้เยอะที่สุดนะครับลงมาข้างล่างเลยนะครับจากนั้นผมลอง save ดูนะครับ กด save เข้าไปดูนะฮะ พอ save เมื่อกี้นะครับมันก็จะขึ้น save complete เราก็กดโอเค นะครับแต่ในระบบมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคือขั้นตอนการ crop เฉพาะรูปเล็กนะครับมันจะมีการ crop นะฮะมันจะมีเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งท่านสามารถทำการขยายโดยการคลิกเมาส์ลาก แต่สังเกตดูพอลากแล้วมันก็ไม่คุมใช่ไหมฮะลากแล้วมันไม่คุม เพราะฉะนั้นผมบอกว่าไม่เอาการ crop ผมไม่เอาการ crop ผมก็ ถ้าเกิดว่าท่านจะเอาการ crop ตัวนี้ crop คือมันจะได้รูปเล็กมันจะโชว์ตามนี้เลยโชว์หน้าเว็บแต่ถ้าท่านบอกว่าไม่เอาอ่ะจะเอาเป็นหน้าปกติเอาเป็นรูปไซส์ปกติเพราะฉะนั้นท่านก็กด cancel นะครับถ้ากด cancel เนี่ยมันก็จะถือเป็นรูปเก่า มันจะไม่ crop แต่ถ้าเกิดว่าท่าน crop ท่านก็กด save นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราดูเมื่อกี้แล้วนะฮะเมื่อกี้อยู่อันไหนเอ่ย นะครับ เมื่อกี้อันนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมฮะถ้าเกิด crop เมื่อกี้รูปมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าเรา cancel มันก็ยังเป็นบ้านๆเหมือนเดิม นะครับแต่แนะนำให้เป็นระบบ crop ดีกว่าเพราะระบบ crop รูปมันจะสวยทุกรูปจะเท่ากันหมดนะครับ เพราะนั้นในหมวดของ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลมาแล้วเนี่ยหมวดหมู่ที่มีสินค้ามันจะโชว์สังเกตดูนะครับเราจะมีหมวดหมู่อะไรบ้างมีหมวดนี้แหละแต่ละหมวดเลยแล้วก็ชื่อหมวดย่อย จะแสดงจำนวนนะครับจะแสดงจำนวนของ e-catalog แต่ละตัวนะครับ จากแต่ละส่วนนะครับ อย่างซอฟต์แวร์ต่างๆโอเค มี2ใช่ไหมฮะกดไปก็จะมีข้อมูลมี2ตัวนะครับ ในส่วนของ e-catalog นะครับ ตัวที่จะบอกท่านเพิ่มเติมคือ ใน e-catalog มันจะมีเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่า add relate product หมายความว่าสินค้าตัวนี้หลังจากซื้อแล้ว ควรจะซื้ออะไรต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้มันควรจะซื้อจอนะ ควรจะซื้อตัวนี้ต่อนะครับ ผมลองกด add relate เพิ่มเข้าไป นะครับ มันก็จะมีเป็นรายการนะครับเดี๋ยวขอดูรายการด้านล่างหน่อยนะฮะ ผมต้องใช้ OS ดีกว่า ผมใช้ Nexus 7เนี่ยแหละ ผมก็ add เพิ่มเข้าไปนะฮะ กดบวกเข้าไป เรียบร้อยแล้วพอแล้ว ผมก็ปิดหน้าจอนี้นะฮะ มันก็จะโชว์มาแล้วว่ามี Nexus 7 ถ้าเกิดคุณซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้ คุณควรจะซื้อ Nexus 7 ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามาดูในหน้าเว็บนะครับ กดมาดูในหน้าเว็บ มันเมื่อกดไปที่ชื่อสินค้าเนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาเป็นหน้าเว็บแคตตาล็อกนะครับ ซึ่งหน้าเว็บแคตตาล็อกเนี่ยมันก็จะมีตัวข้อมูลที่เรากรอกไปทั้งหมดนะครับ และข้างล่างนะฮะ มันก็จะมี Relate Product เห็นไหมฮะ ที่เป็น Nexus 7 เห็นไหมฮะ มาอยู่ด้านท้าย นะครับของสินค้าทุกตัวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าข้างนอกนะครับเดี๋ยวเรากลับไปในเมนูอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในตัวเมนูเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าสินค้าเนี่ยในหน้าเว็บเนี่ยแสดงไหม ถ้าเกิดติ๊กถูกคือแสดง ถ้าเกิดกดติ๊กผิดคือไม่โชว์นะฮะ ไม่แสดง ในกรณีของสินค้าหมดเราสามารถติ๊กผิดได้ ก็กดไปนะฮะ มันก็จะบอกแน่ใจใช่ไหม สินค้านี้จะไม่แสดงในหน้าเว็บก็กดใช่ นะครับ สินค้านี้ก็จะไม่ถูกโชว์ในหน้าเว็บไซต์ เหมือนกับเป็นการ freeze เว็บเข้าไปนะครับ จริงๆ ฟังก์ชันนี้ก็จะมีอีกหลายอันนะฮะ หรือว่าในสินค้าตัวนี้โน้ตบุ๊กตัวนี้จะให้เป็นสินค้าแนะนำก็กดจากผิดคลิกติ๊กเป็นถูกไป นะครับ ก็อันนี้ก็จะไปขึ้นในหมวดสินค้าแนะนำเรียบร้อย นะครับ ถ้าเราจะแก้ไขเราก็กดตัวแก้ไขตัวนี้ นะครับ ระบบมันก็จะเปิดขึ้นมาเป็นแบบฟอร์มเดิมเลย เราก็ทำตามวิธีเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็คือในหัวข้อที่2นะครับ ซึ่งหัวข้อที่2เนี่ย ถ้าเกิดดูจาก 2.3 ข้างบนนะฮะ ใน 2.3 เนี่ย ถ้าเราจะสร้างคลังภาพนะฮะ ก็กดเข้าไปที่ 2.3 นะครับ 2.3 เนี่ย เราสามารถเลือกสินค้าแต่ละตัวได้เลย อย่างเช่นหมวดขออนุญาตพระเครื่องเนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับ ในตัว e-catalog หลวงปู่ทวด ผมสามารถที่จะอัปโหลดเพิ่มรูป ในหมวดของหลวงปู่ทวดก็คือเพิ่มแกลเลอรี่เข้าไปได้ ในสินค้าแต่ละตัวคือใส่ภาพได้ไม่จำกัดเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ว่าด้วยเรื่องของ e-catalog ซึ่งถ้าเกิดเราจะไปดูสถิตินะฮะ การใช้ e-catalog นะครับ เราก็จะไปดูใน 2.4 นะครับ ซึ่ง 2.4 เนี่ย มันจะโชว์ขึ้นมาเป็นลักษณะของ page view หรือว่าจำนวนหน้าที่ถูกเปิด อันดับหนึ่งนี่โน้ตบุ๊ก T205 คนดูอันดับต้นเลย 20,000 เอ้ย11,000 ครั้ง นะครับ ตามมาด้วยโน้ตบุ๊ก ตามมาด้วย wireless keyboard ตามมาด้วยต่างๆ ก็ข้อมูลก็จะไล่มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลทั้งหมดที่เปิดให้ดูนี่คือในส่วนของหมวดที่ 2 นะฮะ การจัดการสินค้านะครับ การบริหารจัดการสินค้านะครับ